และข้างหลังนี้ก็คือสภาพซากบ้านของผมเอง หลังจากที่เอาเงินไปลงทุนกับแพ็คห้า step อย่างหนักหน่วง ด้วยโปรโมชั่นล่อใจ สี่สิบเปอร์เซ็นต์โอ้ยตายเถอะบ้านนายดูแย่มากเลยเพื่อน ที่จริงมันก็พออยู่ได้นะ อยู่ได้เลยเพื่อน ช่วงนี้ก็อาศัยอยู่กับหลวงพ่อไปก่อน นอนวัด โอ้ยตายเถอะนายไม่ควรที่จะไปรบกวนหลวงพ่อนะ นายมีชื่อไหม
บ้าติไผบ่มีซื้อ
งั้นฉันจะขอชื่อนายไปยื่นเรื่องร้องทุกข์เองคอยซื้อ
Ọsa.
ให้ตายสินั่นชื่อนายเลยเพื่อน เฮ้ย มันเป็นยังไงเดี๋ยวนี้ เออมัน มัน มันแปลก แล้วก็ กูจะสะกดยังไงดี เอโย one two three check in microphone <laughs> สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เราจะมารีวิวแพ็คห้า step อีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราเปิดไปประมาณ สองสาม รอบแล้วนะ กับการ stream สดด้วยแล้วก็เป็นคลิปด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากคุณนนท์นะนะครับ ก็จัดกันเลยแล้วกัน หลังจากที่ได้ซีแมนไป <laughs> ในครั้งคลิปล่าสุดเนี่ย ผมค่อนข้างที่จะเจ็บใจนะครับ มาครั้งนี้ขอแก้ตัวนิดนึง มาแบบง่ายๆสบายๆนะวันนี้นะ เปิดกันแบบชิลๆ เน่ บอกเลย ต้องมาแล้วแหละนะ โอเค เรามาเปิดแพ็คนี้ก่อน แพ็คกล่อง เสียงเครงนี่สามกล่องครับ มา เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอเบสเนี่ย โอ้โห top สามสิบ ไม่เคยได้อะไรเลยนะเว้ย เฮ้ย มาสามกล่องวูเลเจนมาเพื่อน มา ใจใจหน่อยเว้ย ไม่เคยได้ครับ ไม่เคยได้เลยฮะ เสียงเครงจริงๆ มา เปิด นี่เลย top ห้าครับ หนึ่งใบ แจมแจมมาดิ แจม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 มา โอ้โห โรนัลโดครับ ตัว top ปี สิบสี่ ดับเบิลยู ซี ฮะ ถูกชิบหาย มาครับ top สามสิบ เปิดไป โอ้โห หนึ่งล้าน โอ้โห น้ำตาจะไหล น้ำตาจะไหลเป็นสายเลือด มา top ร้อย จัดไป ป้าบ โอ้ สี่ล้าน แกเรตเบลตัวเท่าไหร่แล้ววะ น่าจะหลักร้อยล้านใช่ไหม สองใบรัวไป นี่ไงรัวไป เจ็ดแสนว่ะ ลำพาด แย่ แย่เลย ไม่ได้อะไรเลยมั้งเนี่ย โอ้โห จอนมือทอง จอนมือทอง มันแค่แค่ชื่อในวงการหรือเปล่าครับ <laughs> จอนมือทองมาหน่อยวะ เอาหน่อย เอาหน่อยวะ อืมปากคาเชิญยิ้ม โอ้ ไม่ได้อะไรเลยครับ สองใบเอง มา top ห้าสิบ top prize ครับ หวังว่าคงจะได้อะไรดีๆบ้างนะ มา โอ้โหซัวเรส อืมยังดีไม่พอว่ะ โอ้โหมาแล้วฮะสุดท้ายเลยครับ จบภายในแพ็คนี้ฮะ <laughs> โอ้ยพันสี่ร้อยยังไม่มีแสงม่วงเลยเท่าที่เปิดมา มาสุดท้ายครับ จัดมาแจ่มๆเลยว่ะถ้าพร้อมแล้วก็สาม สอง หนึ่งจัดมา โอ้โหอาราบา หกร้อยมันไม่แจ่มว่ะ มันไม่แจ่มเลยครับหกร้อยเนี่ยโอ้แต่ก็ดีกว่าซีแมนนะครับผม <laughs> ยังดีกว่าซีแมน โอเคมาอีกแพ็คหนึ่งนะฮะของน้องบอลนะครับผมส่งมาให้เปิดอีกชุดหนึ่งนะฮะเมื่อกี้เราได้อาราบาบวกห้าไปนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่ามันไม่ค่อยจะตอบโจทย์เราเท่าไหร่มันต้องได้พันล้านขึ้นไปนะถึงจะรู้สึกคุ้มค่า นะมันถึงจะรู้สึกแบบคุ้มค่าขึ้นมาหน่อยครับ เริ่มจากกล่องแดงกล่องเทาก่อนเหมือนเดิมสามกล่องลุย วัวเบสหน่อยครับฮัลโหล ไม่มาเว้ย กล่องนี้ลุ้นตำนานแต่ผมไม่ทราบว่ามีใครเคยได้หรือเปล่าส่วนมากก็จะได้ top สามร้อยนะ top ร้อยอะไรอย่างงี้ สิบ เอ็ม นะครับเฮ้ย top สิบโอเค มายังพอมีลุ้นตัวแพงๆอยู่บ้างเอาละครับ เริ่มจาก top สิบนะครับแสงม่วงมาหน่อยนะ มายังไงโอ้โหกาก้าสิบเก้าล้านเสียงเร่งสุดๆเลย top ห้าครับหนึ่งใบ จัดมา รามอสสามสิบเอ็ดล้านก็มาต่อกันที่ top ร้อยครับ อี ซี ธรรมดา มา แกเรตเบล อืมไม่ใช่ครับ <laughs> เบลหน้าเปลี่ยนไป มาสเตอร์ริงครับราฮิมสเตอร์ริงลุ้นตำนานไทย World Best ครับ มา เรายังไม่เห็นแสงม่วงเลยเนี่ย <laughs> จะมีสักกี่คนที่ได้แสงม่วงก่อนที่จะเปิดการ์ดสุดท้ายนะ มา โอ้โหใครวะ เฮ้ย วิลเลียน โอ้โหอาเวส โหยอดแย่ยอดแย่มากๆเลย top right ไม่เคยได้แสงม่วงจากใบนี้เลยนะเอาตรงๆนะครับ มาแสดงปาฏิหาริย์ให้ชาวบ้านก็ได้รู้หน่อยว่าจอนมือทองเป็นยังไง มา โอ้โหเคสโป <laughs> รู้สึกเคยได้แล้วนะจากแพ็คนี้เนี่ยสี่สิบเจ็ดล้าน โอ้โห สุดท้ายก็มาลงที่การ์ดใบสุดท้ายจนได้ครับ กับ top สิบเมื่อกี้หกร้อยล้านอาราบา ใบนี้ไม่ต่ำกว่าพันล้านแน่นอน พร้อมแล้วสาม สอง หนึ่ง มา เท่าที่เปิดมานะครับได้ตัวล่างๆ อี ซี ไม่ก็เป็นตำนานที่แบบตัวล่างๆราคากากๆผมไม่เคยเปิดได้ตำนานพันล้านจากแพ็คนี้เลยนะครับก็ขอบคุณนะครับน้องบอลนะที่ส่งมาให้เราเปิดนะครับเอาละฮะก็อยู่กับอีกหนึ่งแพ็คครับของน้องช้าง วันนี้มีส่งมาสามคนโดยที่ไม่ได้นัดหมายกันเลยนะครับแล้วก็ยังทำคลิปไม่เสร็จก็มีมาอีกแล้วยังทำไม่เสร็จก็มีมาอีกแล้วโอเคลุยเลยแล้วกันนะ เท่าที่เปิดมาก็ยังไม่มีพันล้านเลยนะครับผม ค่อนข้างที่จะหายากมากครับและกล่องเสียงเครงนี้ผมก็ไม่เคยที่จะเปิดได้อีกเลยในไวเวอร์เบสได้ครั้งเดียวครั้งเดียวจบเลย มันน่าจะเป็นโปรโมชั่นช่วงแรกๆอ่ะ โอเคครับมากล่องเทาต่อเลยสามกล่องก็ไม่เคยมีอะไรดีๆโผล่มาเลย <laughs> กล่องเทาเนี่ย นี่ไงเงินโอ้โหสิบสองว่ะ อะไรเรามาเริ่มจาก top ห้าเลยแล้วกันมา top ห้านี่นักเตะน้อยมากนะมันต้องมาแล้วแหละ แสงม่วงโอ้โหโรนัลโดอีกแล้วเหรอนี่ top ก็จริงนะแต่ไม่เอาปีนี้ได้ไหม มา top ห้าสิบโอ้ห้าใบ ตำนานต้องมาแล้วแหละ <laughs> ฝัน <laughs> รูนี่ ตามมาด้วยรามซี่ครับ แล้วก็รูนี่อีกแล้วเหรอ อะไรวะเปโดเป็ดโด ตอเรสนะครับโอ้โหการ์ดดองตำนานเยอะมากครับเย็ดแค่ ผมได้มาเทอุสเมื่อวานการ์ด top สามสิบนะฮะ โอเคมาเปิดการ์ดขยะก่อน ไล่ไปไล่ดวงไป มา โอ้โหคาวาโย ลุ้นตำนานไทยวะมา อาซาสิบเอ็ดล้าน top ห้าสิบนะฮะ top price
Nope.
โอ้โอซิล โอซิลสามสิบสองล้านเนี่ยนะมาก่อนที่เราจะไปเปิดการ์ดสุดท้ายเปิดการ์ดดองกันดีกว่านะฮะมาลุยเลยถ้าหากว่าการนี้ได้ตำนานนะฮะจะชื่นใจมากมาหกสิบเจ็ดใบ ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะครับค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะ ถ้าหากว่ามานี่ก็ลั่นเลยทีเดียว <laughs> เออเมื่อวานก็ผมเพิ่งเปิดได้ไปเนี่ยเป็นโลท่ามาทิอุส ตำนาน ทีมชาติเยอรมันนะครับ กลับมาอีกครั้งห้าสิบสามใบ หวังว่าจะไม่เต็มนะครับนักเตะน้องเขาเยอะมากก็เรื่อยๆครับวันนี้ก็ ตอนนี้ก็ผมก็ค่อนข้างที่จะดึกแล้วนะ ก็ไม่คิดว่าดึกๆจะมีคนส่งมาให้รีวิวแพ็คห้า step นะครับตอนแรกก็กะจะแบบลงคลิปพรุ่งนี้อะไรงี้ไม่รู้ว่าจะทำทันหรือเปล่าแต่ก็น่าจะตัดแบบเรียบง่ายสบายๆเน้นแบบว่า โชว์โชว์ปริมาณของแพ็คที่เราเปิดสามชุดแล้วนะเนี่ย <laughs> สามชุดแล้วนะครับ โอ้ รวมเป็นเงินก็อันนี้ช่วงตรุษจีนด้วยนะเติมพันหนึ่งก็จะได้พันสี่นะครับพันสี่ ก็แพ็คห้า step มันก็พันสี่ร้อยบาทพอดี น่าจะเป็นแผนการตลาดของเขานะผมว่าแพ็คนี้มันออกแบบมาเพื่อตรุษจีนนะครับ เติมพันหนึ่งก็ได้พันสี่นี่เลย จัดไปเลยดีห้า step นี่คุ้มมากบวกห้าตำนานซีแมนไงเออกากากอ่ะไม่ถึงพันล้านอะไรอย่างงี้ผมว่าน่าเขาน่าจะคำนวณไว้แล้วแหละ <laughs> โคตรเงียบไม่มีวี่แววเลย เรียบร้อย หกสิบกว่าใบผ่านไปมาการ์ดใบนี้ผมเปิดได้มาเทอุสนะครับเมื่อคืน มีสิบหกใบขอให้น้องโชคดีแล้วกันก็ขอทีละใบก่อนแล้วกันนะ กองเต้ครับ โอซิลครับ ดิบาล่า มาเชโลครับโคตรกิบ มาเชโลอีกแล้ว โอ้โหหรือสิบใบ มา ขอรัวเลยแล้วกัน ต้องมาบ้างแหละ กองเต้อีกแล้ว เลวาน คูตัวครับ <laughs> เอาทีมเต็มอีกแล้วโอ้โห มาต่อกันที่ห้าใบสุดท้ายครับ วีดาวครับ คูตินโญ่ คลอส ไม่มาจริงเหรอเนี่ย โอ้โห ใบสุดท้าย <laughs> มามาหน่อยเว้ยปาฏิหาริย์โอ้โหซานเชส โคตรเงียบการ์ดดอง โอ้เมื่อคืนกูเปิดได้ไงวะ <laughs> อ่ะโอเคไฮไลท์ของเราครับ น่าจะสิ้นสุดกันแค่นี้สำหรับการเปิดแพ็ค นะ หวังไว้คือพันล้านเท่านั้นครับ พันล้านเท่านั้นคุณผู้ฟังผมขอกดตรงขอบๆนะครับมา โอโคชาโอ้สามร้อย โอ้ถูกกว่าซีแมนอีกนะครับเนี่ยนี่หรือพลังของต่ำนอก <laughs> ตัวจริงเขาน่าจะพันล้านนะคนนี้นะครับแต่ว่ารู้สึกว่าตัวนี้ขายต่ำนอกกันนะครับในตลาดไม่มีขายนะครับตัวนี้สามร้อยหกสิบสองล้านถูกกว่าบัวเพชรอีกโอเคครับน่าจะหมดเพียงเท่านี้ก็เช็คดูแล้วในตลาดก็ไม่มีขายจริงๆนะครับแล้วก็น่าจะเก็บเอาไว้นะตัวนี้นะครับรอให้ราคามันสูงก่อนถ้าอยากจะขายเนี่ยก็ค่อยขายตอนนั้นแล้วกันเพราะว่าต่ำนอกเนี่ยเผื่อแบบโดนฉกเผื่อหลุดอะไรไปหรือว่าโดนเกลียนโดน คนกลางปลอมนะมันน่ากลัวเหมือนกันนะครับก็ให้ดูดีๆเช็คเครดิตดีๆแล้วกันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอทุกท่านโชคดีตีไม่แตกสวัสดีบาย